ประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการ ขอให้นักศึกษาครูบาอาจารย์ และก็ผู้ที่ร่วมงานทุกคนมีพลังกายที่แข็งแรง มีจิตใจที่ผ่องใส มีสติ มีปัญญาที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆที่เข้ามานำพาชีวิตส่วนตนชีวิตครอบครัวให้เจริญรุ่งเรือง ขอให้พระแม่ย่าพ่อขุนรามคำแหงจงปกป้องคุ้มครองรักษาทุกคน มีแต่ความสุขความเจริญ บัดนี้ได้เวลาอันเป็นอุดมมงคลฤกษ์แล้ว ผมขอเปิดงานโครงการการรักษาสุโขทัยแฟร์ครั้งที่หนึ่งณ บัดนี้ขอบคุณครับ
สีสิทธพิพิธดุงกรุงไกรยศโสรถมิ่งแมนสวรรค์ สัญญาตา ฟ้าพุทธจร นครทวารวดินนรินทรสกลผจญภพ จบสามแห่งแสนปสุธาธรณี ไตรพิพิทักษ์พระรัตนตรัยเรืองโรจน์โชติทันนรังสี บรรเลงพินพันธา ของกองกาดกาหง ลายหมกระบางจนทัดบันเจิด เกิดเมื่อเพื่อสงคราม ขอคิด
ค่ะก็ขอขอบคุณพิธีเปิดอันยิ่งใหญ่ในครั้งนี้ขอตบมือให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบคุณท่านผู้ว่าค่ะที่ท่านให้เกียรติมาเปิดในครั้งนี้เชิญท่านผู้ว่าด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ เอ่อ
ยังไงบ้างอ่ะ แต่ไอ้แต่ไอ้ขึ้น